ไดโนเสาร์เป็นหนึ่งในสิ่งมีชีวิตที่น่าสนใจที่สุดเท่าที่เคยมีมาบนโลก น่าเสียดายที่เราไม่สามารถมีจูราสสิกพาร์คที่ซึ่งเราจะได้เห็นสิ่งมีชีวิตที่เจ๋งที่สุดมีชีวิตอยู่ในนั้น แต่จริงๆแล้วเรากำลังอาศัยอยู่กับสิ่งมีชีวิตบางชนิดที่มีอายุพอๆกับไดโนเสาร์ อย่างจระเข้และฉลาม พวกมันไม่ได้เปลี่ยนไปมากนัก ตั้งแต่ปรากฏตัวเมื่อหลายล้านปีก่อน แต่ไดโนเสาร์ส่วนใหญ่อยู่ไม่รอดในตอนที่ดาวเคราะห์น้อยชนโลกดาวเคราะห์น้อยเป็นปุ่มรีเซ็ตขนาดยักษ์สำหรับโลกของเรา หลังจากพุ่งชนโลก นักท่องอวกาศนี้ได้กวาดล้างสิ่งมีชีวิตเกือบทุกชนิด ท้องฟ้าถูกปกคลุมด้วยเถ้าซึ่งบดบังแสงแดด ซึ่งหมายความว่าพืชไม่สามารถเติบโตได้ และทำให้สัตว์กินพืชจำนวนมากหิวโหย เป็นผลให้พวกมันต้องเปลี่ยนอาหารและปรับตัวให้เข้ากับการเปลี่ยนแปลงใหม่ สิ่งนี้ทำให้ไดโนเสาร์เหล่านั้นบางส่วนต้องดำเนินชีวิตในเส้นทางใหม่ กลายเป็นสัตว์สมัยใหม่ที่เรารู้จักในทุกวันนี้ หากดาวเคราะห์น้อยเปลี่ยนเส้นทางเพียงเล็กน้อย ไดโนเสาร์จะยังคงเป็นสายพันธุ์ที่มีอำนาจอยู่ ถ้างั้นจะเกิดอะไรขึ้นถ้าไดโนเสาร์ยังคงวนเวียนอยู่ ประการแรกวิวัฒนาการจะแตกต่างออกไปสำหรับพวกมัน บางทีในช่วงเวลาหลายล้านปีนั้น มนุษย์อาจไม่ได้วิวัฒนาการมาอยู่เหนือห่วงโซ่อาหารก็ได้ ลองนึกภาพโลกที่ไดโนเสาร์ยังคงมีอยู่ในปัจจุบัน ถ้าไดโนเสาร์มีวิวัฒนาการเหมือนมนุษย์ เราจะต้องแข่งกับพวกมัน มีมนุษย์หลายสายพันธุ์ แต่โฮโมเซเปียนหรือที่เรารู้จักกันดีว่าคือพวกเรานั้นมีชัยเหนือกว่า ไดโนฮิวแมนนอยหรือไดนอยที่มีรูปร่างคล้ายมนุษย์คงจะเป็นอะไรที่แปลกๆ อย่างแรกพวกมันจะดูแตกต่างออกไป โดยดูเป็นสัตว์เลื้อยคลานมากกว่าเรา ขนาดสมองของเราจะแตกต่างกัน และร่างกายของพวกมันจะใหญ่กว่าและแข็งแรงกว่า การเอามนุษย์และไดนอยมายืนข้างๆกันนั้นเป็นอะไรที่น่าสนใจ อย่างแรกไดนอยจะมีเกล็ดซึ่งต่างจากผิวหนังมนุษย์ และฟันของพวกมันจะคมกว่า และพวกมันอาจไม่มีห้านิ้วในแต่ละมือ และเล็บของพวกมันจะเป็นกรงเล็บที่แหลมคม เราไม่รู้ว่าพวกมันจะเสียงเหมือนอะไร แต่พวกมันอาจมีเสียงเหมือนจระเข้ ไดโนเสาร์มีการมองเห็นที่ดีมากเมื่อเทียบกับสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม ดังนั้นจึงเป็นไปได้ที่เราจะเห็นไดนอยที่มีตาโต ประชากรโลกมีมากถึง แปดพัน ล้านคน และเราได้เปลี่ยนสภาพแวดล้อมให้เหมาะกับความต้องการของเรา จากที่กล่าวมา ถ้าไดนอยเป็นสิ่งมีชีวิตที่โดดเด่น สภาพแวดล้อมก็จะเหมาะกับพวกมัน เมื่อพูดถึงลักษณะทางกายภาพ นักวิทยาศาสตร์ได้คาดการณ์ว่าไดนอยจะมีลักษณะอย่างไรหากพวกมันพัฒนาเป็นสิ่งมีชีวิตที่ชาญฉลาด ซึ่งเดินตัวตรง และมีนิ้วหัวแม่มือแบบจับกับนิ้วอื่นได้ นิ้วหัวแม่มือที่ขยับได้เหล่านี้มีความสำคัญต่อวิวัฒนาการ เนื่องจากช่วยให้มนุษย์เริ่มใช้เครื่องมือเพื่อป้องกันตัวเองและล่าสัตว์ สิ่งมีชีวิตเหล่านี้อาจดูไม่เหมือนสัตว์เลื้อยคลานในอุดมคติ และรูปร่างหน้าตาของมันอาจดูไม่สวยงามนัก แต่ถ้าไดโนเสาร์มีวิวัฒนาการขึ้นมา สิ่งมีชีวิตเหล่านี้อาจเป็นเพื่อนร่วมชั้นหรือเพื่อนร่วมงานของคุณก็ได้ ไดโนเสาร์ทุกตัวไม่เหมือนกันเมื่อพิจารณาจากฟอสซิล บางชนิดมีขนาดมหึมา ขณะที่บางชนิดมีลักษณะคล้ายกับสัตว์ในยุคปัจจุบัน ไดโนเสาร์บกที่ใหญ่ที่สุดคือไททานโนซอรัส แม้ว่าจะเป็นการวัดแบบประมาณคร่าวๆ โดยอิงจากกระดูกฟอสซิล มีการประมาณว่าไดโนเสาร์นี้มีความยาวประมาณ สามสิบเจ็ด เมตร และมีอายุระหว่าง หนึ่งร้อยถึงเก้าสิบห้า ล้านปีก่อน มันใหญ่โตมากจนมีน้ำหนักเทียบเท่ากับช้างในยุคปัจจุบันถึง สิบแปด เชือก มีไดโนเสาร์อยู่ทั่วโลกในยุคสมัย ภูมิอากาศและภูมิประเทศที่แตกต่างกันอย่างไรก็ตามมีเพียงไม่กี่ตัวเท่านั้นที่เรารู้ว่ามีขนาดมหึมา แต่ถึงแม้พวกมันจะมีขนาดร่างกายใหญ่โต แต่ขนาดสมองไม่ได้ใหญ่ตาม ไดโนเสาร์มีชื่อเสียงที่สุดบางตัว เช่น อัลโลซอรัส และสเตโกซอรัส มีสมองที่เล็กมาก เหมือนกับฉันเลย ซึ่งหมายความว่าแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย ที่พวกมันจะพัฒนาเป็นสิ่งมีชีวิตที่ชาญฉลาดอย่างเหมาะสม อืม เข้าใจได้ แต่ในช่วงปลายยุคครีเทเชียส ทีเร็กซ์นั้นเดินเตร่ๆไปทั่วแผ่นดิน มันมีสมองที่ใหญ่กว่าอัลโลซอรัสที่ตัวเล็กกว่า ซึ่งอยู่มาก่อนหลายล้านปี ถึงกระนั้นสมองของทีเร็กซ์มีน้ำหนักไม่ถึง หนึ่ง กิโลกรัมเท่านั้น สมองของมนุษย์หนัก หนึ่งจุดสามห้า กิโลกรัม มันอาจจะเจ๋งมากที่ได้เห็นทีเร็กซ์พัฒนาเป็นสิ่งมีชีวิตที่ชาญฉลาด โดยมีนิ้วหัวแม่มือที่จับกับนิ้วอื่นได้บนมือเล็กๆที่เหมือนแท่งไม้ของมัน ตรงกันข้ามกับความเชื่อที่เป็นที่นิยม ทีเร็กซ์นั้นค่อนข้างช้า และมนุษย์สามารถวิ่งเร็วกว่ามันได้อย่างง่ายดาย ดังนั้นหากอยู่จนถึงทุกวันนี้ เรารู้ได้เลยว่าพวกมันจะไม่ลงแข่งกีฬาการแข่งขันใดๆที่เกี่ยวกับการวิ่งแน่ๆ เรารู้ว่าไดโนเสาร์อาจเป็นสัตว์กินพืชและสัตว์กินเนื้อ แต่ตลอดวิวัฒนาการของพวกมัน สิ่งหนึ่งที่ยังเหมือนเดิมคือพวกมันมีสมองขนาดเล็ก นอกจากนี้ยังมีไดโนเสาร์รูปแบบอื่นๆด้วย อย่างสัตว์ที่มีขายาวและมีเขา อย่างไรก็ตาม พวกมันอยู่เหนือห่วงโซ่อาหาร แม้จะเป็นตอนที่สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมตัวเล็กๆเข้ามามีบทบาท เราพิจารณาได้ว่าเมื่อดาวเคราะห์น้อยพุ่งชนโลก และกำจัดไดโนเสาร์ สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเข้ามาแทนที่ หากไดโนเสาร์และสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมมีตำแหน่งที่โดดเด่นในห่วงโซ่อาหาร และได้ดำเนินตามเส้นทางที่คล้ายคลึงกันในวิวัฒนาการ ความเป็นจริงในปัจจุบันก็จะแตกต่างไปจากที่เราเป็นอยู่ในตอนนี้อย่างสิ้นเชิง ไดโนเสาร์จะมีสมองที่ใหญ่กว่า และจะแข่งขันกับมนุษย์เพื่อชิงตำแหน่งสิ่งมีชีวิตที่ฉลาดที่สุด สาเหตุหนึ่งที่มนุษย์และนกแก้วสามารถพูดได้ก็เพราะความแข็งแรงและรูปร่างของลิ้นเรา ไดโนเสาร์ที่วิวัฒนาการมาจะมีกระโหลกที่แตกต่างไป ซึ่งมีรูปร่างที่พอดีกับลิ้น หากพวกมันต้องการพูดได้เหมือนมนุษย์ สาเหตุหนึ่งที่ทำให้มนุษย์มาถึงจุดนี้ได้ เพราะเราวิวัฒนาการให้ยืนตัวตรงเพื่อตรวจจับผู้ล่า นี่เป็นความท้าทายอย่างหนึ่งที่เราต้องเอาชนะเพื่อความอยู่รอด แต่ไดโนเสาร์จะต้องเจอกับอะไรท้าทายอีก หากพวกมันเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีอำนาจที่สุดอยู่แล้ว ไดโนเสาร์สมองโตบางตัวมีขาที่ยาว ซึ่งหมายความว่าพวกมันสามารถวิ่งได้เร็ว ตรวจจับผู้ล่า และคว้าอาหารเอาไว้ก่อนมันจะหนีไปไกลเกิน เส้นทางวิวัฒนาการของพวกมันจะแตกต่างจากของมนุษย์อย่างมาก และอาจจะก้าวหน้ากว่านั้นด้วย สมองของพวกมันสามารถพัฒนาจนสั่งให้ทำสิ่งที่น่าประทับใจได้ พวกมันอาจฉลาดกว่าเราและมีปฏิกิริยาตอบสนองที่เร็วกว่า ลองนึกภาพไดโนเสาร์ค้นพบแรงโน้มถ่วงแทนที่จะเป็นไอแซคนิวตัน หรือไดโนเสาร์เขียนบทละครและบทกวีได้ดีกว่าวิลเลียมเชคสเปียร์ ลองจินตนาการถึงไดโนเสาร์ที่มีความรู้เชิงสร้างสรรค์ในการผลิตผลงานศิลปะที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์ดู ดนตรีและภาพยนตร์จะวนเวียนอยู่กับวัฒนธรรมไดโนเสาร์และแฟชั่นจะดูแตกต่างไปจากโลกอื่น เราจะอยู่อย่างสงบสุขกับไดนอย แต่แน่นอนว่าเราจะแข่งขันกับพวกมัน ฟุตบอลโลกจะมีไดโนเสาร์และมนุษย์เล่นให้กับทีมชาติของตน แต่สโมสรจะแยกเป็นของมนุษย์หรือไดโนเสาร์เท่านั้น บางอาชีพจะถูกควบคุมโดยสายพันธุ์เดียว และงานที่ต้องใช้ความต้องการทางร่างกายมากกว่าจะถูกยึดครองโดยไดโนเสาร์ อย่างกรรมกรหรือเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย ในที่สุดไดโนเสาร์ก็จะยึดครองโลก เพราะพวกมันมีร่างกายที่แข็งแกร่งกว่ามนุษย์และได้เปรียบกว่า ในทางกลับกันมนุษย์จำเป็นต้องหาวิธีที่จะตามให้ทันไดโนเสาร์ สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมมีเส้นทางวิวัฒนาการที่ต่างไปจากเดิม โดยที่พวกมันไม่เคยกลายเป็นสัตว์ขนาดมหึมาเหมือนไดโนเสาร์มาก่อน สมองของพวกมันใหญ่และมีการพัฒนา แม้ว่ามนุษย์จะเป็นสิ่งมีชีวิตที่ฉลาดที่สุดในโลก แต่เราไม่เคยมีสมองที่ใหญ่ที่สุด สัตว์อย่างออก้า วาฬ ช้าง และเอฟอื่นๆ มีสมองที่ใหญ่ขึ้น แล้วทำไมเราถึงฉลาดกว่าพวกมันล่ะ คำตอบคือเราไม่รู้ สมองเป็นอวัยวะที่ซับซ้อนที่สุดที่เรามี และเรารู้เรื่องนี้น้อยมาก เราไม่ทราบแน่ชัดว่าเหตุใดมันจึงซับซ้อนเช่นนั้น หรือเหตุใดจึงทำงานเช่นนั้น ลูกหลานของไดโนเสาร์ในปัจจุบันเช่น อีกาและนกแก้ว มีสมองที่ซับซ้อน ซึ่งช่วยให้พวกมันสื่อสาร ใช้เครื่องมือ หรือแม้แต่นับเลขได้ ในกรณีนี้ใหญ่กว่าไม่ได้หมายความว่าดีกว่าเสมอไป สมองของนกแก้วมีขนาดเล็กกว่าของแมว แต่มันซับซ้อนและฉลาดกว่าสมองของแมวเหมียวมาก นักวิทยาศาสตร์บางคนแย้งว่าไดโนเสาร์จากภาพยนตร์ไม่ได้ทำออกมาแม่นยำ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และพวกมันก็เคยมีขน ในแง่ของวิวัฒนาการ ไดโนเสาร์ที่มีขนนกขนาดเล็กบางตัวอาจเดินตามเส้นทางของไพรเมท พวกมันอาจพัฒนาเป็นไพรเมทที่อาศัยอยู่บนต้นไม้ ซึ่งอาจเจริญรอยตามเส้นทางของการเป็นมนุษย์อีกสายพันธุ์หนึ่ง